สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะสำหรับวันนี้นะคะเป็นคลิปการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีกุมลัคนากุมประจำเดือนธันวาคม สองห้าหกสาม นะคะว่าว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมลัคนากุมจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนการพยากรณ์เสมอทุกคลิปแก๊ปจะพูดเสมอว่ามนุษย์ทุกคนมีการเป็นของตัวเองตัวแก๊ปเองก็มีการเป็นของตัวเองนะคะดังนั้น การพยากรณ์ตัวนี้เป็นการพยากรณ์ทั่วไปแก๊ปไม่ได้จำเพาะถึงบุคคลหนึ่งหรือบุคคลใดนะคะถ้าใครอยากดูส่วนตัวเดี๋ยวตรง description แก๊ปจะทิ้งรายละเอียดทุกๆอย่างไว้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นค่าครูต่างๆโปรโมชั่นต่างๆ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ Facebook เป็นช่องทางในการติดต่อสอบถามและจองคิวในการพยากรณ์ส่วนตัวนะคะ โอเคแก๊ปขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่พยากรณ์นะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมลัคนากุมประจำเดือนสุดท้ายของปีนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เดือนธันวาคม สองห้าหกสาม นะคะแก๊ปขอไพ่ความรักให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมด้วยค่ะ The Sun Ten of Wands The Empress Knight of Pentacles The Justice ห้าถ้วย Queen ถือเหรียญ The Hangman แล้วก็อัศวินถือเหรียญ โห มันเป็นช่วงชีวิตที่ชาวราศีกุมลัคนากุมนี่ ถ้าคุณเคยตกอยู่อยู่ในห้วงเวลาอะไรที่คุณกำลังมืดมนในชีวิตเนี่ย บอกเลยว่าเดือนธันวาคมนี้มันเป็นเดือนที่คุณจะสะพรั่งแบบ อะไรหลาย ๆ อย่างที่มันเคยติดค้างเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพหรือแม้กระทั่งแต่ว่าคุณกำลังมีปัญหากับใครก่อนหน้านี้เนี่ย พลังงานหน้าไพ่ขึ้นชัดมาก ๆ นะคะ ว่าในเดือนธันวาคมนี้เนี่ย คุณไม่ไม่ไม่น่าจะเกินครึ่งเดือนแรก คุณน่าจะมีการปลดล็อกบางอย่างเกี่ยวกับความรู้สึกต่างๆ ที่มันค้างคาในทุกๆเรื่องในชีวิตปลดล็อกแล้วไปในทิศทางที่ดีขึ้นมากๆ ชนิดที่ว่าอะไรก็เอาไม่อยู่ทีเดียวเชียว มันเป็นจังหวะที่การเงินคุณก็ดี การงานก็ดี ทุกอย่างดีหมดเลยอะแม้กระทั่งคนที่เคยมีปัญหากันก็จะกลับมาคุยกันเป็นเป็นความรู้สึกที่แบบ เหมือนกลับมาปรับความเข้าใจกันไปไปในทิศทางที่มันดีขึ้นแล้วก็ enjoy มากขึ้นอะนะคะ พลังงานหน้าไพ่ขึ้นอย่างนั้นเลยอะนะเป็นเป็นเป็นช่วงเดือนที่เหมือนแบบอะไรอะไรที่มันแย่ๆมันกำลังจะเปลี่ยนแล้วมันกำลังจะสว่างไสวไปในทิศทางที่ดีขึ้น ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกอึดอัดกับความค้างคาที่คุณแบบแบกรับมา มานานมากอยู่ในความรู้สึกของคุณอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณกำลังจะเอามันออกไปในได้ได้ในเดือนหน้านี้ แก้วขอไพ่หน่อยสิคะสิบไม้เท้าซ่อนอะไรเอาไว้ อะไรคือความรู้สึกที่คุณแบบ หนักมาก ที่ผ่านมาแก้วขอไพ่ด้วยค่ะ The Fool สามเหรียญ Wheel of Fortune เจ็ดดาบ แล้วก็ได้ไพ่เก้าเหรียญ แกจะแยกเป็นสอง part part ที่หนึ่งถ้าเป็นเรื่องการใช้ชีวิตทั่วไปเรื่องการงานการเงิน คุณน่าจะเป็นคนที่รออะไรไม่ค่อยได้ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนอยากให้ทุกอย่างได้อย่างใจไปหมด แล้วพอมันไม่ได้คุณก็รู้สึกเครียดกับตัวเอง รู้สึกท้อแท้ รู้สึกสิ้นหวัง รู้สึกแบบอยู่กับตัวเอง ปวดหัวกับตัวเอง อะไรกับตัวเองบางอย่าง จนบางครั้งหน้าไพ่ขึ้นว่า คุณก็อาจจะมีโมเมนต์ที่เบื่อ แล้วก็รู้สึกไม่พอใจในความเป็นตัวเองได้เหมือนกัน จะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณทุกข์ในระยะเวลาหนึ่งหรือนั้นๆ อีก part หนึ่งถ้าตีเรื่องความรัก มันเหมือนคุณไม่ได้ปลดล็อกกับความรู้สึกที่มันผ่านไปแล้ว หรือคุณไม่ได้ปลดล็อกกับความรู้สึกของตัวคุณเอง ที่มันมีอยู่ภายในจิตใจ มันเหมือนที่ผ่านมาเนี่ย คุณอยากได้อะไรคุณได้หมดเลย คุณอยากมีอะไรคุณคุณมีได้หมดเลยนะคะ ชาวราศีกุม แต่สิ่งเดียวที่คุณไม่มีคือเมื่อยามที่คุณรักใคร คุณกับเขามักจะต้องมีเหตุให้หนึ่งทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อย สอง ความลับเขาเยอะ สาม ความรู้สึกที่มันไม่พอดีในความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกเหนื่อย สี่ ความรู้สึกที่คุณไม่อยากคาดเดาและหวาดระแวง ว่าเขาจะมีใครนอกจากคุณไหม ห้า ความรู้สึกที่เขาคนนั้นของคุณไม่เคย support เรื่องความรู้สึกของชาวราศีกุม ลัคนากุมเลยแม้แต่น้อย นี่คือห้าข้อที่ชาวราศีกุมตั้งขึ้นมาในเงื่อนไขของความรัก แต่คุณไม่เคยได้เลย จากคนที่คุณใช้คำว่าแฟน หรือคนรักคู่รักนั่นเองนะคะ อืม แต่เหมือนคุณก็รอใครไกลๆนะ เหมือนคุณเหมือนคุณไม่เคยได้รับความรักจากใคร ทั้งที่คุณเป็นคนเต็มที่กับความรักมากเลย อืม แต่คุณก็ไม่ค่อยได้รับความรักจากใครกลับมาสักเท่าไหร่ แล้วคุณก็กำลังรอ คุณกำลังจะหยิบยื่น แก๊ปขอไพ่ขยายอัศวินถือถ้วยหน่อยสิคะ อะไรคือความรู้สึก ที่ชาวราศีกุมลัคนากุมต้องการอยากได้ในเรื่องราวของความรัก แต่จริงๆคุณคิดว่าคุณไม่มีความรักก็ได้นะเนี่ย เนี่ยไพ่ขึ้นอย่างเงี้ย เหมือนคุณคิดว่า คุณไม่มีก็ได้ความรัก แต่ถ้ามีอ่ะ เอาจริงๆป่ะถ้าจะเป็นหน้าไพ่ตรงนี้นะ ตอนนี้นะ หน้าไพ่ขึ้นว่าชาวราศีกุมลัคนากุมมองในเรื่องราวความรักเป็นความรู้สึกที่ว่า ไม่ต้องเอาแล้วสเปคอะ เพราะไอ้คนที่เคยเป็นสเปคเนี่ย สุดท้ายแล้วคุณรู้สึกกับเขา แต่เขาไม่ได้รู้สึกเหมือนที่คุณรู้สึกกับเขา คุณรู้สึกเหนื่อยมากกับการที่คุณต้องชอบใครที่มันตรงสเปค มาวันนี้คุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่มีความรักก็ได้ แต่ถ้าจะมีมันเกินเงื่อนไขของคำว่าสเปคไปแล้ว มาเป็นความรู้สึกที่ถ้าอยู่ด้วยกันหรือคบกัน หนึ่ง ต้องมีความสบายใจ สอง ต้องมีความรู้สึกที่มันไม่อึดอัด สาม ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขของความสัมพันธ์ที่มันไม่ต้องจ๋าอีลุงตุงนางมาก แค่รู้เขารู้เราว่าเรามีกันพอ สี่ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่อยากเหนื่อยแล้ว ไม่ต้องหวาดระแวงแล้ว ถ้ามานี่คือต้องเปิดใจเลย ถึงจะเป็นความรัก จริงๆคุณก็ไม่ได้หมดศรัทธาในความรักนะ แต่คุณแค่มีความรู้สึกว่า มันเหนื่อยอ่ะ คือมันเหนื่อยจนแบบ ถ้ามีคือแบบใครก็ได้ที่เข้าใจคุณอะไรอย่างเงี้ย นะคะ อืม แก้ขอไพ่หน่อยสิคะ แล้วอย่างนี้ไพ่ต้องการบอกอะไร ชาวราศีกุมลัคนากุมอีกไหมจ๊ะ The Death Queen of Swords Page of Swords เจ็ดไม้เท้า แปดดาบ แล้วก็ได้ไพ่หกไม้เท้า ว้าวว้าวว้าวคุณมีความรู้สึกว่า บางครั้งถ้าคนที่มาแล้วถ้าคุณพูดคุยแล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รักเนี่ย คุณจะไม่ปล่อยเวลาในการพูดคุยหรือสนทนากับคนคนนั้นให้เสียเวลาเลยนะ แต่มาเป็นความรู้สึกที่ว่าถ้าใครจะเข้ามาในชีวิตคุณจริงๆ ต้องเป็นความรู้สึกที่ เหมือนคุณอยากให้คนรักคู่รักเอาใจคุณนะชาวราศีกุมลัคนากุม เหมือนในเดือนนี้มันเป็นเดือนที่คุณต้องการอ้อน ใครสักคนออดอ้อนแบบ มากๆเลยว่าแบบที่ผ่านมาเราเราเหนื่อยแค่ไหนเราเจออะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย นะคะ จริงหรือไม่ที่ชาวราศีกุม ต้องการหรือโหยหาความรู้สึกออดอ้อน หรือกำลังใจจากบุคคลปริศนาที่มาเติมเต็มด้านความรู้สึก แก้ขออภัยด้วยค่ะ จริงหรือไม่ King of Pentacles สองเหรียญ The Chariot แปดเหรียญ แล้วก็ได้ไพ่สี่เหรียญ แก๊ปมองว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ คุณต้องการคนที่ support เรื่องความรู้สึกของคุณให้เข้ามาในชีวิต แล้วคนคนนั้นก็ดูเหมือนว่าจะเป็นคนที่ยังมาไม่ถึงในเร็วๆนี้ด้วย น่าจะเป็นคนที่ คุณอาจจะได้คนที่มาชอบคุณหรือคนที่คุณต้องการปฏิสัมพันธ์ด้วยเนี่ยน่าจะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างอำเภอต่างประเทศไหม เพราะว่ามีไพ่ The Chariot ปรากฏ น่าจะเป็นคนไกลไม่ใช่คนใกล้อะนะคะ ที่มาเติมเต็มคุณอะหรือไม่คุณก็มีความรู้สึกอยู่แล้วว่าคุณ ต้องการใครต้องการคนแบบไหนในความสัมพันธ์นี้แต่ตอนนี้คุณยังไม่เจอนะคะ อาจจะมีเรื่องระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่คุณต้องการการ support ด้านความรู้สึกจากใครบางคนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ โอเคสำหรับวันนี้แก๊ปก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกๆยอด Subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ ทุกๆยอดคอมเมนต์เลย ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้แม่หมอไปแล้ว ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย